เสียงโทรศัพท์มันบ่
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้กาแม่น้องนิวกับบุญมากกับสิพาพี่น้องมาแกะกล่องของฝากจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องซึ่งก็มีผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเพิ่นส่งมาให้เนาะก็ฮอดแต่ประมาณประมาณสองมื้อแล้วเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้หันไปเอาแล้ว บริษัทขนส่งเพิ่นปิดก่อนเนาะเพราะว่าไปเอาขามก็เลยว่า บ่ได้ <laughs> บ่ได้เครื่องมาเนาะถ้าก็ได้มามื้อนี้เนาะซึ่งก็เพิ่นก็ส่งมาแต่หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเครื่องชุดนี้มันฮอดช้า ที่จริงมาสิแกะ กับอาทิตย์เนี่ยเนาะแต่ว่ามื้อนี้หันคือเพิ่นหันมาตั้งแต่อิหยังก็ บ้านบ้านน้องซิงเนาะบ้านหรือว่าบ้านน้องป่าเนาะแล้วมาหลายคำเนาะพี่น้องมาแล้วเพิ่นก็ มาแวะกินข้าวกินข้าวหน่อยนึงแล้วก็ออกไปอัปเดตโรงเรียนอัปเดตโรงเรียนแล้วแล้วก็หลังจากที่กลับมาจากอัปเดตโรงเรียนแล้วก็มาตัดคลิปต่อตัดคลิปต่อว่าท่านได้แล้วค่ะคุณหมอก็ พาแม่ ไปมุกดาหารต่อเนาะเพื่อเตรียมไปกวดไปพบคุณหมอในมื้ออื่น พี่น้องซึ่งมื้อนี้ก็มื้อที่เราแกะก็เป็นวันที่สามเนาะ แม่ก็มีนัดพบกับคุณหมอก็วันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เหลือแต่ แม่น้องนิวกับคุณมาสองคนเนาะแม่นิซ่าหันเพิ่นเฝ้าย่างปลาอยู่เที่ยงพุ่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปแกะอยู่เที่ยงเพราะว่าน้องเนยกับน้องนิวรับอยู่หันเนาะย่านเพิ่น ตื่นมาเลยหาแม่ น้องเนยเพิ่นตื่นตลอด แกะจั่งใดบุญ มาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิหยังมื้อนี้
ได้ลุ้นกันแค่สองคน
แม่นลุ้นแค่สองคน แต่ว่าแกะอีนี่ก็เป็นหยังเนาะเดี๋ยวกะถ้าว่ามีของผู้ใดเฮากะ อ่าเอาไปแบ่งปันกันใส่คือเก่าเนาะหรือว่าเป็นเครื่องใส่ก็ได้ เพิ่นก็แจ้งๆมาแน่เนาะ <laughs> ยังมันมา
หาโฟมบ่
แม่นบ่ โอ้ ผม ปูนางเนาะเห็นบ่ เป็นหยังเนาะเฮาก็ไว้เอาไว้เวลาแบบเฮาอัน นิมนต์พระเพิ่นมาฉันข้าวหยังเด้ โอ้นี่ นี่สนะเนาะบ้านเฮาเอิ้นสนะแม่นบ่แนวปูนางนี่ โอ้นี่เด้ที่ใดเลยเด้นี่ไว้ เวลาเพิ่นมาอันเด้พระอาจารย์มาตลอด อืมอันนี้เป็นหมอน
อันนี้คือ
หมอนเนาะพี่น้องแล้วก็มีผ้าแพรเปิดเบิ่งดูอิหยังหั่นน่ะ
ต้องเปิดบ่นี่
หอมหอมหอมหยังเด้เนาะ
โอ้ขวดใส่น้ำร้อน
อ๋อ
มีสองสองอันเด้
อืม เห็นบ่ โอ้นี่เด้พอน้องเนว เอาน้ำหอน เก็บความหอนนี่
อันนี้เราต้องข้ออันหนึ่งเดียวนะไปเลี้ยงงูเอาตัวหน่อยเด้อ
<laughs> เดียวตัวนี้บุญมาก็เอาไปใส่ตอนเลี้ยงมาน้ำหอนน้ำเย็นดิ
แหมไว้ใส่น้ำเย็น
มันก็คือสิทนอยู่แบบรุ่นเขาเคยใส่ตัวนั้นเนาะ มีแต่สองอันนี้บ่แต่ว่ากระเป๋าอันนี้งามๆเนาะ แล้วก็มีอีหยังแน่นี่
กระเป๋าผ้าดิ
เห็นบ่ ป้าบุญมานี่อ่ะเบิ่งดูมีหยังเนี่ยเอ้าแมันแคกหรือแมันแตกวะ
อันนี้เป็นครีมอาบน้ำแม่นบ่หรือว่าอิหยัง
บ่แม่น บ่แม่นยาทากันยุงบ่นี่หยัง
อ่าน้ำยาซักเสื้อน้ำแดงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อืม โอ้ก็ดีแล้วเนาะมาสุดก่อนหันอยากมืดอะติบ่
แม่น
แต่ก็บ่แม่นแต่เฮาใส่เนาะพี่น้องเพราะว่าปั้นมืดเนาะทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งพี่น้องครีมอาบน้ำโอ้นี่ของอีหยังอันนี้อืมบุญมาก็ดีเด้อตัวอาทิตย์ซื้อมาหั่นเบิดแหละอาหารสมุนไพรสมุนไพรยังเนาะสบู่สมุนไพรโอ้คิดว่าเป็นยาเนาะความงามมันก่อน
อืมอันนี้เป็นสูตรยา
ค่ะ อ๋อมีบ่ยาปลาร้านะคืออันที่เคยอัน
บ่อันนี้เป็น
โอ้อันนี้สบู่โฟเทปเนาะ
เห็ดเห็น
มาเป็นแพ็คนี้เลย
ยาสีฟัน
เอาไปปั่นกันใส่คือเก่าเนาะพี่น้อง
มันบ่ได้ได้หยัง
ฮะ
มันหันบ่อยากหาซื้อหยังซื้อแต่กาแฟ
<laughs> มันมีว่าต้องการแต่กาแฟเนาะเพิ่นสบู่ได้บ่สุบ่
บ่
เอออันนี้มันเป็นเห็ดหู
โอ้นี่
แต่มัน
พอน้องนิวหันใส่แต่แบบนี้เนาะส่วนลายข้อเกตหันมีแต่แม่น้องนิวใส่สบู่อันนี้เป็นตาสีนั้นรีบมาเป็นสบู่สมุนไพรสบู่สมุนไพรเคโบหนาขาววะเนาะ
อันนี้ก็ใส่ฟรี
หนาขาวอยู่วะเนาะสบู่หนาขาวแต่ว่าหอมหอม
สบู่กันนกแก้ว
อ๋ออ๋อสบู่กันแก้วอืม
อันนี้คือยา
เนี่ยสนใจตัวนี้คือยาทาผิว
ยาหนวดบ่ บ่มันเป็นอันนะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าโอ้เบิ่งคือคือว่าซอฟเฟลมันทากันยุงสะดอกบ่แม่นเนาะ
ยา แก้ไอ
อืมเดี๋ยวลงมา
บ่รู้ว่ายาอิหยัง
ยาธาตุน้ำแดงเอ้า
อืมขาดน้ำยา
บ่เคยเห็นแต่ยาธาตุน้ำขาวแก้ยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อยาธาตุน้ำแดงโอ้ก็สิคล้ายๆกับโอ้นี่จากคิงนั่นอืม
อันนี้เป็น
เดี๋ยวต่อ
สบู่ออมสิน
อืม
สี่ก้อน
หลายเติบเนาะบุญมาคือสิยังบ่ฮู้เนาะ
หืม มียังไง
อันนี้ก็เป็นของสำหรับเครื่องอันที่เพิ่นฝากมาให้เนาะพี่น้อง มีหลายอย่างอยู่ แม่ลิซ่าเพิ่นบ่ได้มาเนาะเพิ่นว่าคือบ่เอาไปแกะอีพุ่น <laughs> เอาไปแกะบ่ได้นะก็เลยได้แกะกับบุญมาสองคนเพราะว่าย่านน้องนิวตื่นมาแล้วเพิ่นสิหายหาเนาะ แล้วก็นอกจากเครื่องในแก๊สนี่แล้วก็ยังมีอีกเนาะพี่น้องซึ่งแม่น้องนิวก็บ่ได้ฮู้เนาะหาก็ฮู้เมื่อกี้นี่ไอ้ทิพย์ส่งมาให้เบิ่งเนาะ ก็คือว่า
ว่า
<laughs> ต้องคือได้ยังบุญมา <laughs> ก็คือว่านอกจากเครื่องใส่แบบนี้ที่เพิ่นฝากมาให้แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ยังมีเงินจำนวนหนึงเนาะสำหรับมอบให้มีเอมีเอทิปเนาะเป็นของขวัญวันเกิดเพิ่นเนาะวันที่หนึ่งเดือนแปดสิมาฮอดนี่เนาะพี่น้อง ครบรอบสามสิบเอ็ดปีครบรอบสามสิบเอ็ดปีแล้วเนาะเอทิปแล้วก็เพิ่นก็ส่งของขวัญมาให้เอทิปจำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะแล้วก็ ค่าน้ำมันรถสำหรับเฮ็ดกิจกรรม หนึ่งพัน บาทเนาะแล้วก็น่าจะแม่นรวมทั้งค่าหับเครื่องพร้อมเนาะเพราะว่ามันมีค่า ค่าขนส่งจากเวียงจันทน์มาอีกสุดเทื่อนึงเนาะพี่น้อง แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี <laughs> มี
ยังมีอีกวันนี้
มีเนาะเพิ่นว่าให้แม่น้องนิวห้าร้อยบาทเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ ให้ห้าร้อยบาทสำหรับแบบว่า อ่าเฮ็ดบัญชีเนาะเป็นผู้เฮ็ดบัญชีที่ดีเนาะแล้วก็น้องบุญมาห้าร้อยบาท
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่ว่าบุญมา ห้าร้อยบาทนี่ยังบ่ทันได้จักคนเนาะ <laughs> เพราะว่าเงินหันอันเอื้อที่พันเพิ่นบ่อยู่เนาะก็มีแต่ว่าถ้าเพิ่นกลับมาจากพุ่นแหละเนาะกรุงเทพเพราะว่าไปส่งแม่อยู่มุกดาหารไปส่งแม่อยู่มุกดาหารแล้วก็ อ่า ตอนขากลับนี่มาส่งแม่ฮอดแต่ด่านฮอดแต่ด่านสวรรค์เนาะแล้วก็ให้ผู้สำอางพาแม่กลับบ้านเนาะส่วนเอื้อทิพย์กับน้องนาพาทัวร์เพิ่นจะเข้ากรุงเทพต่อเนาะพี่น้องก็เลยว่าเงินก็เลยยังบ่ได้เด้อบุญมา <laughs> แม่มิวก็ยังบ่ได้เนาะบุญมาก็ยังบ่ได้คือกันเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเนาะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเครื่องใส่ของซอยมาให้แล้วก็ยังส่งเงินมาให้อีกเนาะเป็นความกำลังใจเพิ่นว่าเนาะที่ว่าแบบอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกช่วยเอทิพย์แหน่เนาะแล้วก็ให้กำลังใจที่ว่าเงินกีบช่วงนี้มันผันผวนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเด้อสาธุ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ลูกหลานขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเด้อสาธุ
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวในการเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อแล้วก็ให้น้องบุญมาเลยเนาะมีหลายคนถามมาได้บุญมาคือบ่ลงคลิป <laughs> เพิ่นก็ยุ่งๆอยู่กับเวียกเฮือนเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มลงแล้ว
ปะโดนยานส่อง อันสร้างรายได้บ่ได้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อขอตัวลาไปก่อน สวัสดี